เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ที่บ่อดินนะครับ อาหารก็หวานไปเลยครับผู้ชมอย่าไปคิดมากครับ หวานไปเยอะๆครับ โอ้ เห็นสีไหมลูก
เมื่อกี้น่าจะโชว์ว่า
สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่เจมส์นะ เดี๋ยวเราจะไป ให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ที่บ่อดินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ อะไร <laughs> ไปพี่เจมส์ go ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพ่อปิดรั้วเตรียมเข้าไปเลย ไส้อิ๋วไส้อิ๋ว ไส้อิ๋วไส้อิ๋ว ปิดรั้วปิดรั้วก่อนเดี๋ยววัวออก ครับผม ไส้อิ๋วน้อยไส้อิ๋วน้อย ไม่น้อยแล้ว เจมมาดูโบ้ มาดูโบ้น้อย ยายยายโบ้น้อยโบ้น้อย โบ้น้อย ลูกวัวเพิ่ง ออกมาใหม่ๆครับผู้ชม กี่วันละ เขากินหนองงัวจากมือแล้ว เดี๋ยวยายก็ตั้งชื่อแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยขอจับหน่อยครับ ขอจับหน่อยครับ อุ๊ยนี่ <laughs> ไปเราไปบ่อปลากันเลยจ้ะ วิบอกเลยก่อน <laughs> ถึงแล้วครับบ่อดินของพี่เจมส์นะครับ บ่อดินของพี่เจมส์ของแท้จะต้องมี นี่ครับ มีเปลสี่อันนะครับหนึ่งสอง สาม แล้วก็สี่ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมจะต้องมีเปลเยอะขนาดนี้ <laughs> หมักนอนครับอันนี้เปลพ่อเด้อ
อันนี้ของเกมเด้อ
ไหนของเจมส์เด้องั้นอันนี้อันนี้ของ อันนี้ของคนรับใช้พ่อเด้อ
อันนี้ของคนรับใช้เกมเด้อ
คือมีคนรับใช้หลายคนแท้ <laughs> ปลาก็หิวแล้วครับนี่ดีขึ้นขึ้นมาต้อนรับแล้วฮะ อาหารปลา เปิดเปิดอาหารปลาให้ผู้ชมชมนะ นี่นะครับผม อาหารปลานะครับ อาหารปลากินพืชนั่นแหละผู้ชม ด้วยความที่มันเป็นบ่อดินอ่ะเราไม่ต้องเรื่องมากกับอาหารปลาก็ได้ครับ เน้นว่าโปรตีนเยอะๆแล้วก็ให้ในปริมาณเยอะๆก็พอ ไม่ต้องใช้ระบบกรองอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน น้ำลดลงไปเยอะมากแต่ว่า เอาจริงๆตอนนี้ก็ยัง สูงกว่าหัวนะ ความลึกอะอาหารก็หวานไปเลยครับผู้ชมอย่าไปคิดมากครับหวานไปเยอะๆครับ เอ่อพี่เจมส์ไปตักมาอีกลูกเต็มๆเลยนะลูกนะ
โอเคครับ
โอ้ เห็นสีไหมลูก
เมื่อกี้น่าจะโชว์ว่าครับ
โชว่าเหรอ
ก็มีสามสี
ฮะ
เมื่อกี้น่าเป็นโชว่าครับผม
เพราะว่า
เมื่อกี้เห็นเป็นเป็นสามสีอ่ะ
สามสี สามสีมีสีเขียวสีม่วง
ใช่ครับ สีฟ้าด้วย
สีฟ้า <laughs> ปลาอะไรวะนะ สำหรับการเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อดินเนี่ยผมกับพี่เจมส์ตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อปูนใหม่ๆเลยครับว่าอยากจะเอาปลามาขุนในบ่อดินแล้วลองอัดอาหารดูให้เต็มที่ซิว่าปลาจะโตไวเหมือนอย่างที่คนญี่ปุ่นเขาบอกไว้ไหมเหมือนอย่างที่คนญี่ปุ่นเขาทำกันไหมก็ เพิ่งเอามาลงได้ไม่นานครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพวันที่เอาปลามาลงไปด้วยเนาะ ใครที่อยากไปดูคลิปเต็มๆนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับการเตรียมบ่อดินเพื่อที่จะนำปลาคาร์ฟลงไปเลี้ยงรวมถึงข้อมูลความรู้ต่างๆผมขอออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่านี่คือการเลี้ยงในบ่อดินครั้งแรกของผมกับพี่เจมส์นะ แต่ว่าผมก็ได้พาพี่เจมส์ไปดูงานกับพี่ที่เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อดินมานานๆเนี่ย คือเอาง่ายๆคือพาไปดูบ่อจริงมาละ แล้วก็ปรึกษากับผู้รู้มาละแล้วก็นำความรู้นั้นนะครับมาแชร์ให้กับผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเนาะส่วนผลลัพธ์จะเป็นไปอย่างที่คาดหรือเปล่าปลาจะโตเร็วจริงๆไหมผู้ชมก็รอดูผลลัพธ์กันสักประมาณหน้าแล้งแล้วกันเดี๋ยวผมจะลากปลาทั้งหมดที่ลงไปนะฮะขึ้นมาให้ชมกันตอนนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องไว้ก่อนเด้อกดแจ้งเตือนไว้ด้วยครับกรณีที่ผู้ชมกดแจ้งเตือนหรือกดกระดิ่งไว้เนี่ยเวลาผมลงคลิปผู้ชมก็จะรู้ทันทีเลยนะครับสำหรับห้างร้านที่อยากรีวิวสินค้าหรือว่าลงโฆษณาก็ติดต่อรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่า เอฟ ซี อยากให้ช่วยรีวิวสินค้าอะไรก็ทักมาได้ครับ สำหรับการเตรียมบ่อนะครับจะแยกเป็นการเตรียมบ่อสำหรับบ่อขุดใหม่แล้วก็สำหรับบ่อเก่านะครับ กรณีบ่อขุดใหม่เนี่ยเราจะต้องมีการโรยปูนขาวลงในดินก่อนนะครับเพื่อเป็นการ ลดความเป็นกรด แล้วก็มีการปรับค่าน้ำให้ได้สักประมาณ หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า อันนี้จะเป็นค่าที่เหมาะกับการเลี้ยงปลานะครับ ส่วนบ่อเก่าเราจะต้องมีการเคลียร์สัตว์ที่เป็นสัตว์นักล่าอย่างพวกปลาช่อนหรือว่างูกินปลาอะไรพวกนี้ออกก่อน ถ้าเป็นไปได้เอาน้ำเก่าออกให้หมด บางเจ้าลอกพวกเลนออกด้วยเนาะ เพราะว่าในเลนเนี่ยมักจะมีปลามุดอยู่ รวมถึงมีของเสียเชื้อโรคสะสมอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าดอกจันไว้นิดนึงนะ สัตว์นักล่าจะพวกนี้นะครับ แม้เราจะเอาออกจากบ่อหมดแล้วก็ตาม มันก็ยังสามารถเดินทางมาอาศัยในบ่อได้อยู่ดี เพราะว่ามันคือสัญชาตญาณของสัตว์ ปลาคอจังไดมันกับบืนมาได้อยู่คือเก่าครับ เทคนิคนึงนะครับที่ผมได้จากการไปดูปลาบ่อดินก็คือ เราควรจะเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อปูนให้ได้สักตัวโตระดับหนึ่งก่อน ก่อนที่จะนำมาลงบ่อดิน เอาง่ายๆคือเลี้ยงปลาคาร์ฟให้ตัวโตกว่าปลานักล่าก่อนนั่นแหละ พอเราเอามาลงบ่อพวกปลานักล่าก็จะไม่สามารถมาไล่ปลาคาร์ฟที่ตัวโตกว่าได้นะครับ หมายเหตุที่สองครับ ถ้าละแวกบ่อมีพวกตัวเงินตัวทองหรืออาเฮียเนี่ยนะครับ ผมว่าการยกเลิกโครงการน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยครับ ของการเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อดิน รวมถึงการเลี้ยงสัตว์น้ำอื่นๆ รวมถึงการเลี้ยงสัตว์อื่นๆด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อดินกันครับ เริ่มจากข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีที่หนึ่งครับ ปลามีอัตราการเติบโตได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำในบ่อต่อตัวปลาเนี่ยมีมาก สอง เราสามารถอัดอาหารได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวว่าระบบกรองของเราจะทำงานไม่ไหว สาม ปลาสามารถรับแร่ธาตุหรือแพลงก์ตอนพืชได้จากธรรมชาติตรงๆเลยนะครับ สี่ ไม่เปลืองไฟ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มน้ำ ไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มออกซิเจน ในบ่อดินเนี่ยมีปริมาณออกซิเจนที่เพียงพอต่อความต้องการในการเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อเสียกันบ้างครับ หนึ่งเลยอันนี้เห็นชัดๆเราไม่สามารถมองเห็นตัวปลาได้ เพราะว่าในบ่อดินเนี่ยน้ำมักจะขุ่น ต่อให้เป็นบ่อน้ำที่ใส พอปล่อยปลาไปน้ำก็จะขุ่นอยู่ดีนะครับ เพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่ชอบคุ้ยดินนะครับ สอง บ่อต้องมีความลึกและขนาดที่เพียงพอเพื่อป้องกันปลาน็อกจากอุณหภูมิน้ำที่สวิง ยกตัวอย่าง ถ้าเรามีบ่อเล็กๆตื้นๆนะครับ กลางวันบ่อรับแดดร้อนๆนะครับ น้ำจะร้อน พอตอนกลางคืนอากาศเย็น อุณหภูมิน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว ปลาปรับตัวไม่ทันครับ ปลาน็อกตายได้ สาม มีความเสี่ยง ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยก็คือความเสี่ยงที่จะสูญเสียปลาไปเนื่องจากพวกสัตว์นักล่าต่างๆ รวมถึงอันนี้ตัวดีเลยนะครับ คนนี้แหละผู้ชม คนที่เดินผ่านนา คนที่เดินผ่านบ่อ นอกจากจะแอบมาขโมยมะม่วงเรา ยังแอบมายิงปลาเรา ยังแอบมาตกปลา ยังแอบมาทอดแหได้ด้วย ดีหลาย แต่ว่าบ่อของพี่เจมส์เนี่ยตัดปัญหาเรื่องนี้ไปนะครับ เพราะว่าตาเขาล้อมรั้วที่นาทั้งหมดเลยครับ แต่ว่ามะม่วงกับหน่อไม้ก็ยังหายอยู่ดีนะ <laughs> คือความโลภของคนน่ะไม่สามารถกั้นได้ด้วยรั้วหรอกแต่ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือตอนที่เราพอใจกับขนาดของปลาละหรือถึงเวลาที่เราจะต้องเอาปลาขึ้นมาแล้วเนี่ย การลากปลามันค่อนข้างจะเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยาก หรือเหนื่อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ยังไม่เคยลากแต่เดี๋ยว สักหน้าแล้งเรามาลองกันนะครับ ได้รู้ทั้งวิธีการเตรียมบ่อทั้งข้อดีทั้งข้อเสียกันแล้วนะครับ ที่อยากจะบอกก็คือทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดแหละครับไม่ใช่แค่เรื่องการเลี้ยงปลาครับ คือทุกอย่างในชีวิตเราเรามีความเสี่ยงทั้งหมดแหละอายกตัวอย่างง่ายๆนะวันนี้เราจะไปทำงานเราตัดสินใจว่าเราจะไปทำงานด้วยการนั่งวินแล้วกันแค่นี้เราก็มีความเสี่ยงแล้วที่สำคัญก็คือตัวเราจะต้องรับรู้ถึงความเสี่ยงนั้นและก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เกิดจากการตัดสินใจของตัวเองให้ได้ด้วย พี่เจมส์เป็นแค่เด็กมอต้นพี่เจมส์เป็นเจ้าของบ่อปลาพี่เจมส์เป็นเจ้าของปลาพี่เจมส์ศึกษาข้อมูลเรียนรู้รับรู้ถึงความเสี่ยงศึกษาอยู่นานเกือบปีก่อนที่จะตัดสินใจเอาปลาคาร์ฟไปขุนในบ่อดิน คือนอกจากพี่เจมส์เขาจะยอมรับผลจากการตัดสินใจของตัวเองแล้วผมที่เป็นพ่อก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของลูกด้วย สำหรับผมอะผมว่ามันคืออีกหนึ่งประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนอะ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้เวลาตัดสินแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันวันที่ลากปลาขึ้นมาจากบ่อนะครับว่า ปลาจะโตได้อย่างที่ใจเราต้องการหรือเปล่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องกดแจ้งเตือนไว้เด้อสำหรับช่องน้องใหม่ขวัญใจแม่ไม้ช่องที่ไม่ได้มีคำศัพท์ทางวิชาการสวยๆให้ฟังแต่ว่าเน้นการปฏิบัติจริงแล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาแชร์ให้ผู้ชมได้รับชมกัน วันนี้คุณพ่อจอยลาไปก่อนครับสวัสดีเด้อเด้อเจ้าเด้อบ๊ายบาย